ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับนะผมทนายเดชาพี่เดนะครับวันนี้มาบรรยายเทคนิคการทวงหนี้ให้กับสถาบันการเงินก็ ประดีมีข่าวด่วนอยู่ 2-3 เรื่อง นะครับโดยเฉพาะเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ คุณหมอเกศกมล นะครับสวที่ได้คะแนนเสียงสูงสุดนะครับ79คะแนนนะครับตอนนี้ก็มีดราม่าถูกโจมตีอยู่ 2-3 เรื่องเรื่องแรกกรณีการซื้อวุฒิการศึกษา นะครับระดับปริญญาเอกจากสหรัฐอเมริกา นะที่แคลิฟอร์เนียเรื่องที่1นะโดยถูกโจมตีว่าไปซื้อวุฒิมาไม่ได้เรียนจริงไม่ได้จบจริงอันนี้คือเรื่องแรก นะครับเรื่องแรกซึ่งคุณหมอเกศกมลนั้นก็ได้ให้การปฏิเสธและก็ยืนยันกับผมแล้วนะครับว่าเธอเรียนจริงจบจริงเป็นไปตามหลักเกณฑ์กติกาของมหาวิทยาลัย นะครับนะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับที่คุณหมอยืนยันว่าเรียนจริงจบจริงนะครับ แต่ก็ยังมีคนพยายามบิดเบือนใส่ร้าย ว่าไปซื้อปริญญามาไม่ได้เรียนไม่ได้จบ นะครับนะก็คือเอาเงินจ่ายปุ๊บเขาก็พิมพ์ปริญญาบัตรมาได้ใบ ประกาศนียบัตรมาโดยที่ไม่ได้มีการเรียนหรือทำวิทยานิพนธ์หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นความเท็จ นะครับซึ่งคุณหมอเกศก็สงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่นำเสนอข่าวนะครับโพสต์แชร์ในเรื่องที่บิดเบือนหรือไม่เป็นความจริงเฉพาะคนที่บิดเบือนและไม่เป็นความจริงส่วนคนไหนที่วิพากษ์วิจารณ์ตามความเป็นจริง นะก็สามารถวิจารณ์ได้เต็มที่ครับแต่ต้องวิจารณ์ตามความเป็นจริงนะครับอันนี้คือเรื่องแรกที่จะเรียนให้ทราบนะส่วนประเด็นที่2เรื่องที่ว่าแกพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งหรืออะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็รอให้นะคุณหมอนะครับเป็นคน แสดงความคิดเห็นเองว่าคุณหมอพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งหรืออะไรต่างอันนี้ก็ นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีนัดหมายกับคุณหมอ นะครับในวันนี้นะครับนะก็จะมีการนัดหมายกันก็พูดคุยกันนะใน หลายๆเรื่องนะครับที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ นะครับเสียงเสริงชัดเจนไหม นะชัดเจนนะครับ นะเรื่องต่อไปก็เรื่องวันนี้ปรากฏ นะครับมีคนไปร้องเรียนกกต.ก็คือนายสนธิยา นะสนธิยาสวัสดีเจ้าเก่าไปร้องตรวจสอบคุณสมบัติหมอเกศกมลโดยอ้างว่าให้ข้อมูลเท็จ สร้างความเข้าใจผิดต่อผู้สมัครรายอื่น นะครับนะโดยวันนี้ผมได้ติดตามข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่านายสนธิยาเดินทางไปนะยื่นคำร้องตรวจสอบคุณสมบัติของคุณหมอเกศกมล นะครับสวกลุ่ม19ใน2ประเด็น 1แจ้งข้อมูลเท็จต่อระบบราชการ นะครับแล้วก็อะไรทำให้ผู้สมัครด้วยการเข้าใจผิดไปสู่การลงคะแนนตามวุฒิการศึกษา นะครับนะทำหลักฐานเท็จในใบสมัครสว3 นะครับก็คือประมาณ2ประเด็นนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ พูดคุยกับคุณหมอเกตถ้าสมมุติว่าการกระทำของนายสนธิยาเป็นการกระทำที่แจ้งความเท็จใส่ร้ายมุ่งทำลายนะครับก็คงจะต้องดำเนินคดีกับนายสนธิยาในเกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทแจ้งความเท็จหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเป็นการร้องเรียนตามข้อเท็จจริงไม่เป็นไรนะครับก็วันนี้แหละครับผมจะมีนัดของหมอเกตนะครับแล้วก็มาดูปรึกษาว่า เราจะ ชี้แจงต่อสังคมอย่างไรอันไหนเป็นข้อเท็จจริงรับได้เพราะปัจจุบันคุณหมอเกตนั้น นะเป็นบุคคลสาธารณะเป็นสมาชิกวุฒิสภาสามารถยอมรับการตรวจสอบได้แต่การ จงใจใส่ร้าย นะให้คุณหมอเกตได้รับความเสียหายนั้น นะคุณหมอเกตก็ได้มอบหมายให้ผมนะครับเตรียมดำเนินคดีกับทุกคน นะครับพวกที่เป็นหัวโจกทั้งหลาย นะเป็นหัวโจกทั้งหลายนะครับยิ่งจบด็อกเตอร์เป็นอาจารย์เป็นรองศาสตราจารย์เป็นอะไรต่างๆ นะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่ตัวเองก็มีการศึกษาสูง นะจะต้องตรวจสอบก่อนวิพากษ์วิจารณ์การตรวจสอบหมอเกตนะโดยไม่ได้ตรวจสอบให้จริงไม่เคยสอบถามนะยังไม่มีพยานหลักฐานแต่ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ชี้นำสังคมให้เสื่อมเสีย ก็จะต้องถูกดำเนินคดี นะแต่พี่น้องประชาชนที่แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะเต็มที่เลยครับ นะการวิพากษ์วิจารณ์คุณหมอเนี่ยเต็มที่เลยถ้าเป็นวิจารณ์โดยสุจริตเนี่ยเต็มที่ แต่ถ้าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะบิดเบือนใส่ร้ายเช่นบอกซื้อวุฒิการศึกษามาด็อกเตอร์ปลอมศาสตราจารย์ปลอมคนเหล่านี้ จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะคำว่าศาสตราจารย์คำว่าด็อกเตอร์นั้นมันมีทั้งในประเทศต่างประเทศ ศาสตราจารย์ในประเทศก็ต้องโปรดเกล้าศาสตราจารย์ต่างประเทศไม่ต้อง หลักเกณฑ์การเป็นศาสตราจารย์มันมีหลายแบบซึ่งเดี๋ยวคุณหมอก็จะอธิบายนะครับเพราะฉะนั้น พวกด็อกเตอร์ทั้งหลายนะครับคุณเป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะเรียนจบมาเยอะเป็นครูบาอาจารย์อย่าเที่ยวทำลายคนอื่นเขา นะอย่าไปอิจฉาริษยาเป็นลงสมัครก็แพ้ นะบางคนน่ะลงสมัครก็แพ้บางคนก็เป็น รองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรต่างๆนะครับ นะคุณมีความรู้นะครับคุณต้องสร้างสรรค์เป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือเพราะนั้นก็ฝากให้ระมัดระวังคำพูดอันไหนไม่จริงจะถูกดำเนินคดีแต่ถ้าอันไหนจริงนะครับไม่เป็นไรวิจารณ์ได้ นะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมได้คุยกับคุณหมอเนี่ย แกรู้สึกแย่มาก ผมโทรไปคุยกับคุณหมอประมาณ 6-7 โมงเช้าเนี่ยคุณหมอยังไม่ตื่นเนี่ยแกแย่ แกบอกว่าอะไรเนี่ยอยู่ดีๆแกก็ถูกโจมตีหนักเลยเพราะแกได้ที่หนึ่งหรือเปล่า นะครับแกโดนแย่เลยแกแย่ไปหมดทุกเรื่อง การพูดภาษาอังกฤษบ้างอะไรบ้างด็อกเตอร์บางคนก็ไปบอกด็อกเตอร์ปลอมบ้าง นะครับ มันอะไรปลอมอะไรจริงนะครับ นะมหาลัยห้องแถวบ้างอะไรบ้างซื้อวุฒิบ้างศาสตราจารย์ปลอมบ้างอะไรต่างนะครับ นะ การใส่ร้ายเธอเนี่ยการสมัครสวนะครับเขาไม่จำเป็นต้องมีวุฒิมีอะไรนะไม่จำเป็นต้องใช้ด็อกเตอร์ นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ด็อกเตอร์คุณหมอแกก็จบแพทยศาสตร์บัณฑิตแล้วก็จบปริญญาที่อื่นอีกเยอะแยะมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ด็อกเตอร์ไงสวไม่จำเป็น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนายสนธิยาเนี่ยไปร้องเรื่องอะไรเนี่ยบอกว่าอะไรเนี่ยบอกว่าอะไรเนี่ย ให้ข้อมูลเท็จสร้างความเข้าใจผิด อันนี้นะครับเดี๋ยวก็เราปรึกษากับ คุณหมอนะครับว่าจะเอายังไง นะถ้าดูแล้วเป็นความเท็จก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งทางแพ่งทั้งทางอาญาเราจะไม่ปล่อยให้คนบางคน นะมาทำลายคนอื่น นะครับโดยใช้วิธีการร้องเรียนโพสต์เฟซบุ๊กนะให้สัมภาษณ์ทีวี นะอะไรต่างๆนะครับนะและคนที่ออกมา ร้องเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีการศึกษาสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นครูบาอาจารย์ต้องตรวจสอบก่อน นะอะไรมันเท็จ นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับกรณีคุณหมอเกศนะวิพากษ์วิจารณ์ด้วยใจเป็นธรรมไม่เป็นไรแต่อย่าบิดเบือนใส่ร้ายคุณหมอ นะครับผมในฐานะทนายความก็ต้องใช้สิทธิตามกฎหมายไป นะครับและคุณหมอก็พร้อมที่จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวและวิจารณ์และ ยอมให้ตรวจสอบได้ทุกอย่างแต่ต้องเป็นการตรวจสอบจริงๆคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยคดีดร.อนุรักษ์นี่ผมทำมาเนี่ยที่ศาลจำคุกไปไม่กี่วันเนี่ยในคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบยังบอกนะการตรวจสอบคุณต้องมีหลักฐาน นะถ้าคุณไม่มีหลักฐานเนี่ยคุณจะไปใช้วิธีการตรวจสอบเนี่ยแล้วก็เป็นลักษณะเป็นการสร้างความวิตกกังวลความหวาดกลัวให้กับคนที่โดนตรวจสอบเนี่ย นะไม่ได้นะครับ เนี่ยในคดีของดร.อนุรักษ์นี่ผมเป็นทนายอ่ะนะครับนี่ผมเล่าให้ฟังนะในคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยผมยังไม่ได้คัดมาเนี่ยบอกว่าการจะคุณจะตรวจสอบใครเนี่ยตรวจสอบเจ้าพนักงานตรวจสอบใครแล้วแต่เนี่ยคุณต้องมีพยานหลักฐานและคุณต้องทุกอย่างต้องเป็นพยานหลักฐานไม่ใช่มโนไป ว่าคุณหมอเนี่ยด็อกเตอร์ปลอมซื้อวุฒิมาห้องแถวอะไรของคุณเนี่ยนะครับนะถ้าการตรวจสอบที่คุณไม่มีพยานหลักฐานมีแต่มโนตัดข่าวมาแผ่นหนึ่งแล้วก็ไปร้องเรียนระวัง นะระวังนะครับอันนี้ฝากเตือนไว้ระวัง นะมันจะเป็นการเขาเรียกเป็นการตรวจสอบในลักษณะเป็นการสร้างความกังวลมันจะเป็นการกระทำที่มันไม่สุจริตเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณหมอก็จะดำเนินการตามกฎหมายกับคนพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นการศึกษาสูงเนี่ยอยากจะฝากเนี่ยคนเหล่านั้นนะมาลงสมัครสวด้วยนะครับจะได้รู้ว่าจะมีคนเลือกไหมเพราะการที่คุณหมอได้คะแนนมาถึง79เสียงเนี่ยก็แสดงว่าอะไร มันก็ต้องเป็นที่ ไว้วางใจของผู้สมัครด้วยกันบางคนก็ไปบอกว่าคุณหมออยู่ในสายสีน้ำเงินบ้างภูมิใจไทยบ้างอะไรต่างคุณก็ไปเอาหลักฐานมาคุณอย่าไปเที่ยววิพากษ์วิจารณ์ไปทั่ว แล้วลักษณะการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณหมอเนี่ยสังเกตไหม วิจารณ์คุณหมอคนเดียวที่ได้ที่หนึ่ง ทำไมไม่วิจารณ์คนอื่นที่ได้ที่หนึ่งเหมือนกันเยอะแยะมากมายมันมีตั้งเท่าไหร่20กลุ่มเนี่ยคุณเจาะจงเล่นงานเลยนะแล้วก็มากันเป็นแผงเลยครูบาอาจารย์บ้างอะไรบ้างคุณไปตรวจสอบให้ดีนะ ถ้าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยในลักษณะที่บิดเบือนใส่ร้ายก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายแต่พี่น้องประชาชนที่แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนั้น คุณหมอไม่ว่าอะไรครับเพราะคุณหมอเป็นสมาชิกวุฒิสภาสามารถ ตรวจสอบได้อันนี้ก็ฝากไว้นะครับในฐานะทนายความของคุณหมอก็ขออนุญาตแถลงข่าวสั้นๆ นะครับเพราะอะไรฮะ เพราะวันนี้โอ้โหข่าวทุกช่องเล่นข่าวคุณหมอเลยครับ นะทั้งพูดภาษาอังกฤษทั้ง มหาลัยห้องแถวบ้างนั่นบ้างนี่อะไรต่างนะครับ นะการนำเสนอข่าวการให้สัมภาษณ์ต้องพูดให้ชัด ศาสตราจารย์ในต่างประเทศก็ต่างประเทศศาสตราจารย์ในประเทศไทยก็ว่ากันไปในประเทศไทยโปรดเกล้าก็ว่ากันไปแต่ถ้าศาสตราจารย์ในต่างประเทศต้องโปรดเกล้าหรือเปล่าล่ะ ศาสตราจารย์ในเขมรศาสตราจารย์ในสหรัฐอเมริกาต่างๆเนี่ยนะต้องโปรดเกล้าหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากไว้นะครับก็ขออนุญาต นะครับชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนแค่นี้ก่อนเห็นว่านี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ